หนอคนรักเราสืบถามดูข่าวข่าวคนใกล้ไกลยังไรมีแววเหลือเพียงที่พึ่งคือบ่หนึ่งพอได้เอินเอวสุดท้ายไอ้หมดหวังแล้วที่จะได้เธอกลับคืนมา เกิดฝันกำตาเราแค่มีปาฏิหาริย์ที่จะส่งสัญญาณสะกิดใจให้เธอรู้ว่า มีใจคนหนึ่งยังเพ้อฝันรอวันสบตาอยากให้เธอหวนคืนกลับมา หานักแฟนพร้อม แฟนรอ
มีวันสุดที่กัน
มองหน้าใส่หมอหนึ่งไอเอินถึงเจ้าอ่อนวอนนกกาเริ่มคืนก่อนกับดังย้อนตอนยามเย็นอยู่ใส่ลำแฟนไอคิดหอนหลายไออยากเห็นผู้บ่เจ้าจำเป็นต่อใจไอหลายคำแพงคิดหอดเจ้าหลายหลายหักแปรตายหักแพงแหงอยู่ใส่นอคำแพงไอคนเหงา ยังเฝ้า รอ ว่าเดือนก็เลือนพ่อสอใดว่าเดือนก็เลือนพ่อสอใดแต่ทางหัวใจไอ้ว่าเลือนตำแหน่งความหมายความแดงยังมีให้เจ้าคือเขาบอกยังไปไอเอินใส่บ่หนึ่งหาสองคำเอินยังยังไม่เจ้าได้ยินแล้วบอกว่ามีคนรอนั่นคือไอ นั่นคือไอ ขอบคุณครับ
อ่อนซ่อน อ่อนซ่อนเสียงเล่า
ไปสนุกกันต่อครับ
คน คนรอผู้รอ
ฝากศิลปิน น้องไม้น้องอาร์ตอลิน สาวนาฮักอายแน่เด้อ
วันเสือวันเซลน้ำกันครับ ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใยดีชานามีคอยอายสมหวังหญิงคนนั้นที่คิดถึงเขาจังในความหวังความคิดถึงคือเธอ ชาตินี้เจ้าบอกอายเลยไม่เคยแม้แต่ในความลือสายตาเจ้าบ่เคยหาเจอ รู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียว เลี้ยวส่องไปมองผู้ใดเป็นบ่ได้จับอย่างเธอบอกอายก็เลยได้แค่ฝันในที่นั้นคิดว่าบ่ลืมเขาคอยเป็นเงาอยู่บังเชื่อไหมแค่บ่ได้เป็นบ่มีคนนั้นความฝันใจมีความจริงเรื่องนี้คือเจ้าบ่หักเลย ไม่เคยอยู่ในทางสายตานานมาเจ็บอีหลีคืออาย จากนี้จากเสียแนวได้ จนถึงวันตายยืนยันคำนั้นรักเธอ เจ้าว่าคอยอายตั้งใจ หากไม่หากคนอื่นในเด้อ ไม่เลยอายบ่เคยลืมเธอ มันคงเสมอรักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ
เออ น้องอาร์ตกับพี่น้องน้องอาร์ต
ขอเก็บไว้พิสูจน์หัวใจเก็บไว้เป็นหนึ่งหนึ่งในชาติบ่มีในแน่นอนสาธุทรชาติไม่มีจริงวิ่งว่าตรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดีจะได้ตรงกันกับพี่ความเจ็บแต่สี่ความช้ำอย่านำมา ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บ่ ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตาเธอไม่หันมามองหากอายไม่ปองเป็นคู่ครองของเธอ กราบติดบอเทพไทยเทวาภาวนาขอให้เราได้เจอสายแน่นขอให้อายและเธอ หักกันเด้อหักกันชั่วฟ้า มาลา ถึงวัน ใจยังลางโครวน มากมายยิ่งนักหักไอ้หักแค่เจ้าหลายๆบ่ลืมนายเด้อ ใจเอ่ยจนถึงวันนั้นยืนยันแล้วรักเจ้ามาได้ชาตินี้เป็นไปบ่ได้หากบอกสองบ่มีหัวใจพี่ยังบังฉันไม่ขอให้รักสมหวังชาติใหม่ คือสุดหัวใจ บอกไม่ มันเออ
น้องอาดลิน
ปรบมือเป็นแห้งใจให้แน
สวดสวด คร่
พี่น้องครับ
ับ
สองศิลปินพระเอก
ยังรับอีกบอเรนศิลปินน่ะ
ก็ยังรับคือเก่าบ่
ที่
ครับผู้ใดอยากมีความสามารถอยากจะเป็นหมอลองหมอลำที่จะสืบสานศิลปะวัฒนธรรมตอนนี้ก็ยังรับคือเก่าพัดนางเอกรับพระเอกรับ
นางเอกรับไปเอกรับ
ครับ
หัวหน้าเพิ่นสั่งไว้รับตี
หัวหน้าเพิ่นสั่งว่าให้รับ
ขันห้าลายอยากสมัครดี
ลาใดบัดนี้
ลาวี่นี่แล้ว
โอ้ยเขาสิเอาไปหยังบ่เขาบ่เอาแล้ว
ไม่หนัง
บ่เอาเท่าแล้ว
เอาก็เป็นเรื่องหน่อยด้วยล่ะ
เด็กหน่อยมองไหนตัวนี้
ผมกับพระเจ้า
เดี๋ยวพี่น้องครับเบาเลี้ยงผมบ่พี่น้องเขาฟังสักก่อนเป็นอย่างนี้พอจังได้โกนหัวบ่พี่น้องเขาฟังแน่
ฮะ
เป็นอย่างก็ได้โกนหัวหัวก็โลน
อยากเป็นเด็กหน่อย
อยากเป็นเด็กน้อย
แมน
ก็เลยโกนหัว
บอที่มามีอยู่
ที่มาแบบไหนพอบ่พี่น้องเขาฟัง
ที่มามาจากค่ายอ้อ
ค่ายหนังภาพยนตร์ขายออก
ภาพยนตร์บล็อกโจวันที่ยี่สิบแปดสิงหา
ครับ
ออกโลกทั่วประเทศทั่วโลกเลย
ครับ
พอพี่มีบทสำคัญอยู่เนี่ย
อืม
เขาเรียกว่าศิลปินหลักนะ
โอ้ได้เป็นศิลปินละ
ใช่ใช่ใช่
ดารามาต่อ
ใช่ ดาราได้นี่ ครับอย่าลืมครับพี่น้องครับยี่สิบแปดสิงหา
ครับ
อย่าลืมภาพยนตร์ออกโรงทุกโรงทั่วโลกนะครับค่ายอ้อของวัดโจลาวีได้มีบทบาทอยู่ในหันเป็นบทบาทที่สำคัญมากๆจังได้ปงองค์นำเพราะฉะนั้นเมื่อสิบนิ้วผมกราบลงทับตักไม่รักเป็นเป็นแฟนหมอลำเป็นกำลังใจให้น้องวีน้ำในเด้อ
ครับ โอ้ยยังพอท่านแล้วย่นหลาพี่กับน้องพี่ก็ยังสิเบาจนสอดแจก
เอาก็สิออกมารับอยู่แหมกับมันมีเวลา
โอ้สิออกมาลำอยู่
โอ้ยลองเบิ่งสลับปีนี่ มากกับมากขอ
อันนั้น อันนั้นลาวีมามาฟังเสียงสดๆลาดิวบอ
เออ
เสียงสดสดลองเบิงบอลเนี่ยเสียงดีขนาดนี้นี่
อยากฟังอยู่แล้ว
อยากฟังเสียงสดสดลองเบิง
เอาก็ต้องใส่ดนตรีสดๆให้พอฟัง
เออสดสด ต้องเสียงดีได้จังสิรับ
พอพี่ฝากหนังค่ายออกครับ
ขออนุญาตเอาผลงานซิงเกิลใหม่ครับจากดิวสุทธินันท์ครับ
เสียงพี่น้องเจ้าเขาเสียงปรบมือ
มาฝากพี่น้องครับ
สดๆนะครับ
เอิ้นสั่งพลังคนพี่น้อง
เอิญสั่งผู้ลังคน
ครับ โอ้ยน้อง ละเธอไปดีสุขีล้น อายเอิ้นสั่งผู้ลังคน เจ้าคง ว่าไผ่นอ ว่าไผ่นอ ละคนผิดหวัง บุญพลา หาบ่พอได้ไหมมัง แม่นหากเธอเด้อคนงาม
ออกนำ
ครับอา
ครับ
นะครับส่งศิลปินมาอยู่มาเอา
สามารถ แล้ว
และก็ขอบคุณทั้งท็อปไลน์ไดมอนด์
ครับ
ส่งพระเอกสดน้ำชัย
พระเอกสดน้ำใจ
เจ้าผู้ไล่หอดหำมาอยู่น้ำเฮา
ฟังอะไรหน่อยบอ
เออ เอามาฟังเสียงบักหน่อยจะบาทกันนะมันจะมาจากไหนเนี่ย
เอาหน่อยๆ เออเอาสดๆเลย
เอาสดๆเลยนะครับ
สดๆเลยครับสดๆเลย
ละแสบหัวใจปานฟ้า จี อายยืนถึงเวทีบ่เห็นเจ้า ตกใจว่า อยู่ใส่นอสาวฟังลำคนเคยหัวน้องยุ่มยาม
สาวฟังลำ
ตาหวาน ช้ำส่งพี่ชาย หน้าเวทีบ่เนื้อไป เห็นแต่แม่มา กับหลาน สาวหางเครื่องมารายงานว่าเจ้านี้ บอกเคยมา
อ่า เข้าขี่ฝ่าลิบลิบลิบไปทั้งสองคน
ครับ
อ่อนซ่อนเสียงคือข่อยบอกกันอ่อนซ่อนเสียงคือพอวิ่งขอเสียงปรบมือนะครับ
นะ เอาพี่น้องครับฝากสองศิลปินครับ
แต่คงจะบอก จะคงบอกเกิดอีกสองอาทิตย์
ครับ
นะครับจะมีผลงานโชว์อยู่ด้านหน้าวิธีนมู
ครับ
เนาะบรรจุเขาเป็นศิลปินผู้ไทยเรียบร้อย
ครับ ครับ
นะครับฝากพี่น้องติดตามนะครับพระเอกดิวพระเอกอาร์ตด้วยนะครับอ่ะ
ครับ
เวลาหอดใสหอดหัน
ครับ
เนาะแม่นบอกคุณพงษ์
แมนครับ
สำหรับหลาพี่
นั่นลาวี่อีกแล้ว
ครับ มันค้าอย่างพง ว่าหลานจะไปกับว่าได้เบิดบ้านตัว
โอ้ย เออลาวี่กับลาวี่
เออ
เอาลาวี่มาเอาติ๊บ
นั่นลาวี่สิว่าเอาจิ๊บ
โอ้ ขอบคุณคร
ขอับคุณครับขอบคุณท่านหมอด้วยนะครับครับขอบคุณนายแพทย์ปริญญาด้วยนะครับ
บ
โอ้ยหวัดซ่อนอะไรไหมสองร้อย
ครับ
เนี่ยเห็นบอก ผู้ใจดีใจงาม
ครับ
ครับเอาเอาไว้พอกันช่วง
เมดเล่เงี้ยวๆช่วงสุดท้าย
เมเล่เงี้ยวๆสำหรับลาพี่
ครับ
และกับพระเอกอาร์ตพระเอกดิวเอาไว้เพียงแค่นี้พบปะกับช่วงต่อไปกันแล้วกันครับขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณครับ
พี่น้องเปิ้มมือแน่พอดรวีระพงษ์วงศิลป์ครับศิลปินพระเอกดิวน้องอาร์ตนะครับออกมาหมอบความสุขให้พี่น้องทางด้านเมดเล่พี่น้องครับ